สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันทุกวันกับถ้อยคำชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง การเพิ่มโอกาสจากศูนย์เป็นร้อยด้วยถ้อยคำผู้ฟังทุกท่านครับ ถ้อยคำที่เหมือนกัน พูดเสียงต่างกัน ความรู้สึกของผู้ที่ได้ยินก็เปลี่ยนไปนะครับ คำบางคำ หากนำไปวางผิดที่ ก็สร้างความเสียหายได้ครับ ในขณะเดียวกัน น้ำเสียงของเราพลังเสียงของเรา มีส่วนสำคัญต่อถ้อยคำที่เราใช้พูดยิ่งนัก การให้ความสำคัญหรือกำหนดคำพูดวางถ้อยคำให้เหมาะสมจะสร้างโอกาสให้กับตัวตนได้อย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นครับหลักการดำเนินชีวิตไม่ควรทำใจวาจาของเรา ด้วยการพูดไปเรื่อยเปื่อยจะสร้างความเสียหายได้ มีผู้คนมากมายครับชอบประดิษฐ์ถ้อยคำและวลีที่ดีเพื่อนำมาใช้ในการติดต่อสื่อสารจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนั้นจะมีคอนเทนต์จะมีบทความที่สร้างสรรค์เยอะแยะมากไปหมดเลยนะฮะมีภาพประกอบมีถ้อยคำมีวลีดีๆที่นำมาใช้นี่แหละครับเป็นการสร้างหรือเพิ่มโอกาสจากศูนย์เป็นร้อยด้วยถ้อยคำ การพูดพิมพ์โพสต์ทำให้ผู้คนนั้นสะดุดตาสามารถที่จะหยุดปลายนิ้วให้เข้ามาดูแล้วก็สำรวจได้นี่ก็เป็นการเพิ่มโอกาสให้กับชีวิตของตน การค้าขายการดำเนินชีวิตการอยู่บนโลกใบนี้ เราให้ความสำคัญกับถ้อยคำเนื้อคำบทความอย่างไร มีผู้คนมากมายนั้นไม่รู้ว่าแท้จริงและตัวเองเป็นผู้ที่มีโอกาสมากมายยิ่งนักครับเพียงแต่ว่าขาดผู้ให้คำแนะนำไม่มีครูไม่มีโค้ชจึงดำเนินการหรือดำเนินชีวิตไปท่ามกลางคิดไปเองเออไปเองแล้วบางครั้งก็ประสบเหตุเองครับดังนั้นครับนับจากนี้ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ในสังคมไทยของเรารวมถึงสังคมโลกเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องเกี่ยวกับทางด้านแนวคิดหรือ mindset เรื่องของ communication หรือการสื่อสารเรื่องของการพูดอย่างไรให้ครองใจคนการชนะใจผู้คนด้วยถ้อยคำที่มาจากหัวใจที่สามารถนำมาหล่อเลี้ยงและหล่อหลอมได้จะเห็นได้ว่าโอกาสต่างๆสร้างได้ครับอยู่ที่ตัวเราเท่านั้นเองดังนั้นครับสิ่งดีๆในชีวิตล้วนมาจากความคิดที่เรากำหนดผู้คนจะตัดสินใจจะเข้าใจก็มาจากการที่มีผู้คนไปสื่อสารแบบมืออาชีพให้กับเขาเหล่านั้นได้รับฟังโลกของเราหมุนเวียนเปลี่ยนไปครับชีวิตยังต้องดำเนินอย่างไรก็แล้วแต่อย่าให้ถ้อยคำบางคำมาทำร้ายทำลายอนาคตหรือทำให้ตัวเรานั้นจบสิ้นลงเรามาเพิ่มโอกาสจากศูนย์เป็นร้อยด้วยถ้อยคำที่สร้างสรรค์กันนะครับวันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ